เธอเกิดมาในตระกูลขุนนางผู้ยิ่งใหญ่ พระเจ้าได้มอบพลังเวทอันมหาศาลให้กับเธอ และเธอก็ยังมีองค์ความรู้เดิมจากชาติก่อน เธอเลือกได้ว่าอยากจะเป็นองค์หญิงของอาณาจักร หรือจะเป็นสุดยอดปรมาจารย์ผู้ใช้เวท แต่สิ่งที่เธออยากเป็นมันยิ่งใหญ่กว่านั้น ซึ่งสิ่งที่ต้องการจะเป็นและใฝ่ฝันมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นชาตินี้หรือชาติก่อนก็ตาม นั่นคือการเป็นคนรับใช้อันดับหนึ่งของโลก การได้ใส่ชุดเมดสวยๆ การปฏิบัติท่าทางที่ดูสง่างาม การทำความสะอาดทุกซอกทุกมุมภายในคฤหาสน์ มันคือสิ่งที่เธอคลั่งไคล้มาโดยตลอด และคฤหาสน์แห่งนี้คือตอบโจทย์ทุกสิ่ง เพราะว่าเจ้าบ้านมันถังแตก ไม่มีเงินจะมาจ้างเมดได้เยอะ มันจ้างได้เพียงแค่คนเดียว และจะต้องทำทุกอย่างเพียงตัวคนเดียว แต่นั่นไม่ใช่ปัญหาสำหรับเธอ ถ้าทำคนเดียวไม่ทัน ก็แยกร่างออกมาสิ ห้าคนยังไม่พอ ก็แยกออกมาเป็นสิบสิ ไม่มีเนื้อหมูหมากาไก่ไว้ทำอาหารเลยเหรอ ไม่เป็นไร เดี๋ยวดิฉันเข้าป่าไปล่าเนื้อมาให้ ตัดภาพมาที่พระราชาของอาณาจักรที่กำลังรู้สึกวิตกกังวล มีสัญญาณแจ้งเตือนมาว่ามีใครบางคนบุกรุกเข้าไปในป่าต้องห้าม สถานที่ที่อันตรายที่สุด ในนั้นมีสัตว์ประหลาดอันตรายตั้งมากมาย และทำไมเจ้านั่นถึงเข้าไป แล้วมันเข้าไปทำไม
อ๋อ ไปหาวัตถุดิบมาทำอาหารค่ะ
พระราชาจึงได้ฝากให้องครักษ์ลงไปตรวจสอบสิว่าใครกันที่บุกรุกเข้าไป
อ๋อ เป็นเมดค่ะ
นางเอกสตรีศักดิ์สิทธิ์โนโนเมดครบวงจรรับจบทุกงานค่ะ วงเล็บภูมิใจที่พูดไปคือชื่อมังงะของเรื่องนี้ ใครที่สนใจตอนนี้ TamaStudio กำลังเปิดให้ pre-order สิ่งที่จะได้ก็จะมีปกเคลือบโฮโลแกรมแสงสีรุ้งวิบวับแบบนี้ และมีโปสการ์ดแถมมาให้ด้วย เปิดให้จองแล้ววันนี้ถึง สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่เพจ TamaStudio เลย